พระแท่นวชิระอาสน์ สถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่เจดีย์พุทธคยา สถานที่ตรัสรู้ สถานที่สำคัญ ที่ เป็นที่เกิดถิ่น ธรรมของพระพุทธเจ้าก็คือสถานที่ตรงนี้ หลังจากพระองค์นั้นสร้างบารมีสี่อสงไขยแสน กัป ได้มาปฏิบัติแล้วก็ได้มาปฏิบัติในการบำเพ็ญบารมี จนได้มาบวชแล้วก็ได้มา ประทับนั่ง ปูหญ้ากุสะแปดกรรมอธิษฐานว่าถ้าเราจะได้ไม่ ถ้าเราจะไม่ได้ตรัสรู้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะไม่เสด็จไปที่ใด ถึงแม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปปานใดก็ตามอันนี้เป็นสัจจะที่พระองค์นั้นตั้งไว้ว่าถ้าไม่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะ ไม่เสด็จไปที่ใด ดังนั้นก็จึงทำให้ จิตความแน่วแน่จึงทำให้พระองค์นั้นได้ บรรลุ ญาณสามญาณที่หนึ่งคือ บุเบสานุสติญาณคือระลึกชาติได้ญาณที่สองคือจุตูปาติญาณรู้การเกิดการดับของสัตว์ทั้งหลาย ญาณที่สามคืออาสวัคยานก็คือการตรัสรู้อริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค จนได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระองค์จึงได้ เสวยมุตที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่แท่นวชิระอาสน์แห่งนี้ เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ เรียกว่า รัตน บัลลังก์เจดีย์นะครับต่อมาก็มีพระเจ้าโศกมหาราชมาสร้าง พระแท่นวชิระอาสน์ไว้ให้เราได้ รู้แล้วก็ได้ระลึกถึงดังนั้นการที่เราได้มาที่พุทธคยา ก็มีต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้ก็เป็นต้นที่สี่ครับ ต้นที่สี่ระดับที่สี่ ดังนั้นก็ถือว่า มีความสำคัญก็ตอนนี้ก็มีอายุ ร้อย สามสิบกว่าปีนะครับดังนั้นการที่เรามา รู้มาเห็นมาปฏิบัติภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เราก็จะได้เป็นผู้ที่ได้ โพธิโมเลคือเป็นที่ รู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เมื่อรู้ว่าร่างกายทั้งหลายมีความเกิดขึ้นและดับไป ก็คือสิ่งเหล่านี้ก็มีการทุกข์หรือว่ามีการเกิดเป็นทุกข์ เมื่อเรารู้รู้ตรงนี้เราก็เร่งปฏิบัติ เดินตามอริยมรรคมีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ สองข้อแรกนั้นเป็นตัวปัญญา สามข้อต่อมาเป็นตัวศีล สามข้อต่อมาเป็นตัว สมาธิ